ขอดู PowerPoint หน้าที่เป็น ตรงบทที่2นี่นะ
ไม่เป็นไรเนี่ย แต่ถ้ากดที่
นี่แหละนี่แหละ แบบ นี่มันมีตัวอย่างวิธีคิดงานที่เกิดจากฝ่ายพี่เองนะครับที่เขียนตามผังอย่างเงี้ย ที่ทำอะไรแล้วมีหลักฐานให้ดูบ้างไหม มีตัวอย่างงานอย่างที่บอกว่าวิเคราะห์ความต้องการและความคิดเห็นผู้รับบริการ มาวิเคราะห์กำหนดช่องทางแต่มี ตัวอย่างที่เป็นเห็นภาพไหมครับว่าทำอะไรไป อธิบายหน่อยแล้วก็สุดท้ายที่บอกว่ามีบอกความคิดเห็นมีหนังสืออะไรเงี้ยเป็นสิ่งพิมพ์มีตัวอย่างให้ดูไหม
จากการ สื่อสารของทางนะครับซึ่ง เป็นสำรวจนะครับก็อย่างเช่น ของความพึงพอใจของเกษตรกรนะครับอย่างเงี้ยก็คือ เป็น แบบฟอร์มทางเดียวนะครับเป็นสิ่งพิมพ์นะครับตรงนี้ครับ
ไม่คือผมเข้าใจประเด็นน้องมาถามว่ามีกิจกรรมอะไรหรือการทำงานอะไรที่ทำตอนนี้แล้วใช้ flowchart เนี่ยใช้กระบวนการเนี่ยทำงาน
ที่มันเริ่มตั้งแต่ตาม ผังเนี่ย
มีตัวอย่าง
ที่เริ่มตั้งแต่ถามความต้องการคือนี่คือผมก็ไม่เคยเห็นที่อื่นนะครับเห็นที่พี่ทำผมก็เลยถามว่ามีตัวอย่างงานตัวไหนที่พี่เริ่มทำแบบนี้แล้วเป็น
ที่ทำทุกวันนี้
โปรมาจนถึงวิเคราะห์ สมมติ อะไรเงี้ยมากลายเป็นโบเป็นแผ่นพับอย่างเงี้ยผมก็เลยมีไหมครับสักงานสักประเด็นหนึ่ง อย่างที่เขียนตามโฟม
มีกิจกรรมไหนไหมนะ
มีไหมครับกิจกรรมไหนไหม
ก็
ที่มีหลักฐาน อันไหนก็ได้ ที่มันทำให้เห็นว่ากิจกรรมเนี่ยมันเกิดจากความต้องการของเขาอ่ะ พอดีพี่เขียนแบบนี้ไป
ไอ้กองที่โมที่ไปเมื่อเช้าอ่ะ
ใหญ่
แรงใหญ่ที่ว่ามัน ต้องไปมองเขาเช้าอ่ะ คลองสามอ่ะ
ลองเล่าตามขั้นตอน
ที่ปื้มขนาดกูอ่ะต้นปีที่แล้วที่ไปทำ
คือมันก็จะมีแต่เรื่องร้องของมาครับทีนี้
เออ
เช่นอะไรลองเล่าตามโฟมที่พี่เขียนนะพี่
ก็ เป็นการประชุม กลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับก็ เราก็จะ มีความต้องการมีความคิดเห็นเขาใช่ไหมครับเราก็ เมื่อเขามีความต้องการเราก็ออกไป นะครับ ก็มีการอบรมต่างๆครับตรงนี้เรา ตอบเลยครับ
ที่เราทำเรา
ยังแกงใหญ่
ก็ เป็นการปรับปรุงของคลองสาย10คลองสามแนวนะครับซึ่งตรงนี้นะเกิดจากความต้องการของเขาเนื่องจากว่า คูนะไอ้คลองสายนี้มีขนาดเล็กนะฮะซึ่งเขาก็ได้ทำเพื่อมาถึงทางฝ่ายส่งน้ำให้เรา ดำเนินการนะครับซึ่งเราก็ได้เข้าได้ดำเนินการต่อไปก็ จะเป็น การ วิเคราะห์การสื่อสารทางเดียวนะครับก็เลยเกี่ยวเรื่องของการทำเรื่องเข้ามานะครับแล้วเราก็ตอบกลับเข้าไปนะครับตรงนี้
เอาพูดให้ครับให้จับให้ถือให้ดู หรือว่าเมื่อเช้าก็เป็นออฟฟิศนะที่กลุ่มนะเป็นใหญ่ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ได้ต่อ เอานะ